สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะคุณจะมาบอกว่า Kokando นะคะ ดีอย่างไรนะคะ แล้วก็ใครควรกินนะคะ ติดตามไลฟ์สดนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค สวัสดีช่วงเย็นนะคะ Kokando นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะคะ คนที่ 7 วันไม่ถ่ายนะคะ 2 อาทิตย์ไม่ถ่ายนะคะ เป็นแบบ จะบอกคุณให้นะว่าคุณจะต้องเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะ ต้องปรับพฤติกรรมการกินนะคะ การนอนนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถึง อย่าเพิ่งอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผนสุดท้ายนะคะ แต่จำเป็นต้องมีติดบ้านค่ะ นะคะ คนที่ท้องผูกนะคะ แนะนำว่าให้กินผลไม้เยอะๆนะคะ กินผักผลไม้น้ำพริกนะคะ พวก กากใยอะนะคะ จะทำให้ขับถ่ายง่ายเนาะนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะคะทำให้คุณหงุดหงิดนะคะ ชนเคยเป็นเหมือนคุณมาก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องพี่สาวหน่อย พี่สาวลี่นะคะ มีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารนะคะ แล้วก็ไปผ่าตัดมานะคะ ตอนแรกไปทำแบบลำไส้ก่อนนะคะ ลำไส้ก็คือถ่าย เวลาถ่ายอ่ะคือถ่ายไม่สุด มันตกค้างในลำไส้เนาะ ก็ต้องไปเอ็กซเรย์นะคะ แบบค่าใช้จ่ายแบบสูงมากนะคะ แล้วล่าสุดก็ไปผ่าตัดริดสีดวงนะคะ มีปัญหาเรื่องกับการท้องผูกนะคะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ มีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะคะ กินแล้วรู้สึกว่ามันอืดนะคะ รู้สึกคลื่นไส้นะคะ เพราะไม่ได้ถ่ายไง อารมณ์บูดนะคะ แล้วก็มีอาการปวดหลังเพราะว่าไม่ได้ถ่ายหรอกไหม มันไปกดทับเส้นประสาทนะคะ แล้วก็จะรู้สึกแบบผะอืดผะอมนะคะ เหมือนคุณกินของใหม่เข้าไปค่ะ กินของใหม่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายออกไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเหมือนดีท็อกลำไส้เนาะ ขับถ่ายหมดไส้หมดพุงนะคะ ทาน 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ แนะนำว่าทาน 3 วันทานครั้งนะคะ หรือกินวันที่ต้องการจะถ่ายก็ได้นะคะ ตัวนี้ ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ให้พึ่งผลไม้ผักเป็นหลักเนาะ ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าคุณจะกินน่ะนะคะ ก็แนะนำว่าให้กินวันหยุด อย่ากินวันทำงานนะคะ มันจะออกแบบหมดไส้หมดพุงนะคะ ไม่มวนท้องนะคะ พอทานแล้วจะสุขโล่งสบายนะคะ ไม่เกี่ยวกับรักษาสิวนะคะ ไม่เกี่ยวกับลดความอ้วนนะคะ เกี่ยวกับขับถ่ายของเสียที่ตกค้างในลำไส้อ่ะ ให้หมดไปนะคะ ชนน่ะประทับใจมากเลยคุณเชื่อไหม ของ Cholly นะคะทานเอง นี่กล่องหนึ่งนะคะจะมี400 เม็ดนะคะ8แผงนะคะ คือชนก็แจกพ่อแจกแม่แจกพี่สาวแจกหลานนะคะ คือกล่องหนึ่งคือคุ้มมากนะคะแต่ถ้าไม่แจกใครอ่ะกินได้เป็นปี นะคะ ที่ร้านนะคะมีขายแบบแยกกล่องนะคะแล้วก็ขายแบบแยกแผงนะคะ เอาแล้วที่คุณสะดวกเลยนะคะตัวนี้คนมีโรคประจำตัวนะคะไม่แนะนำให้ทานนะคะแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะว่าตัวนี้ทานได้หรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ วิธีทานนะคะ แผงหนึ่งจะมี50เม็ดนะคะ แผงหนึ่งจะมี50เม็ดนะคะเดี๋ยวคุณจะมาทานให้ดูนะแต่วันนี้เดี๋ยวเพิ่งก่อนเพราะว่าฉันเพิ่งทานไปนะคะ วันที่จะอัดคลิปที่ไรอ่ะก็คือไปกินก่อนทุกทีนะคะเพราะมันกินกลางคืนก่อนนอนไงนะคะ เวลากินแล้วนะคะอย่าไปจิตตกนะคะอย่าไปโฟกัสที่ทวารหนัก นะคะเดี๋ยวเขาจะออกเองนะคะคุณมีหน้าที่ ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะออกเองนะคะ โอเควันนี้นะคะถ้าคุณมีเพื่อนนะคะมีญาตินะคะมีน้องนะคะที่ท้องผูกนะคะแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นท้องท้องป่องนะคะพุงอืดนะคะถ้าคุณไม่ได้ตดนะคะไม่ได้เรอนะคะเรียกกลัวมากเลยมะเร็งลำไส้กับมะเร็งทวารหนักนะคะ คนไทยเป็นเยอะมากนะคะเพราะว่าบ้านเมืองไทยอ่ะประเทศไทยอ่ะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะฉะนั้นน่ะถ้าคุณจะกินของใหม่อ่ะจะต้องถ่ายของเก่าให้หมดก่อนนะ คะ ตามเข็มนาฬิกาชีวิตนะคะตอนเช้าอ่ะคุณจะต้องกินข้าวเช้าก่อน9 โมงนะ คนที่ไม่ทานข้าวเช้าฟังดีๆนะคะ คนที่ไม่ทานข้าวเช้าใช่ไหม ลำไส้นะคะจะดูดซึมสิ่งสกปรกที่ตกค้าง ของเมื่อวานมาใช้งานใหม่ ถ้าคุณไม่กินข้าวเช้าก่อน9 โมงนะคะและคุณต้องขับถ่ายนะคะก่อน6 โมงเช้าขับถ่ายอุจจาระ ตามเข็มนาฬิกาชีวิตนะ ถ้าคุณไม่ทานข้าวเช้าใช่ไหมคะลำไส้นะคะจะไปดูดซึมนะคะ ของที่ตกค้างจากเมื่อวานมาใช้งานใหม่ ทำไมคุณถึงเกิดสิวทำไมคุณถึงหน้าหมองคล้ำทำไมคุณรู้สึกแบบลำไส้แปรปรวนท้องอืดนะคะอยู่แบบอึดอัดอะอยู่แบบแน่นท้องนะคะถ้าคุณไม่ได้ตดนะคะไม่ได้เรอเหงื่อไม่ออกนะคะ การหนักมาก นะคะวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ มีปัญหาท้องผูกนะคะแนะนำว่าให้ทาน Kokando นะคะซื้อแบบแผงก็ได้นะคะ จะได้แบบขับถ่ายของเสียนะคะเวลาคุณทานใหม่คุณจะได้สบายใจนะคะตัวนี้นะคะ Kokando ตอบโจทย์เรื่องขับถ่ายค่ะ ต้องมีนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะสวัสดีค่ะ